Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you.
คน สิบสี่องศา
Step three, think real hard about what you wanna be.
มานั่ง กิน
Step four,
ชากินข้าวต้ม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพันนะคะ กับการไปเที่ยวเชียงใหม่ อี พี สอง คลิปนี้นะคะจะเป็นการรีวิวนะคะ ไปเที่ยวดอยอินทนนท์หนึ่งวัน จะมีจุดไหนน่าเที่ยวนะคะ จุดไหนน่าเช็คอินบ้าง มีร้านอาหารอะไรอร่อยๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ที่สี่กว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดอยอินทนนท์กัน ไป ใกล้ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้น่าจะประมาณหกโมงหรือเปล่า โอ้ย น่าจะประมาณตีห้าครึ่งค่ะ เดี๋ยวรอนะคะ เพื่อนไปซื้อตั๋วก่อนเข้าอุทยานค่ะ โอ้ย ทุกคน ตอนนี้ถึงแล้วค่ะ อากาศดีมากเลยอ่ะ อากาศหนาวใช้ได้เลย มาแล้วพระอาทิตย์มาแล้ว มาแล้ว วิวดีมากเลย แล้วก็ขึ้นมาทันพอดีเลยค่ะ พระอาทิตย์ขึ้น อยู่ใกล้ๆตรงนู้นทุกคนเห็นไหมฮ่าอากาศดีมากเลยค่ะ วันที่สามสิบเมษายนนะคะ บรรยากาศบนดอยอินทนนท์เป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลยทุกคน สิบสี่องศา คือตอนนี้หนาวมากค่ะ มานั่งกินชากินข้าวต้มนะคะ ฟันกร่นเลย อันนี้เป็นยอดดอยแล้วนะคะ ถึงแล้ว ตอนนี้เจ็ดโมงเช้า อากาศก็ยังคงเป็น สิบสี่ องศา เดี๋ยวเราเดินไปดูจุดสูงสุดของยอดดอยกันค่ะ ที่เราเดินเข้ามานะคะ ในป่าอ่างกาหรือเปล่าจำไม่ได้เนาะ ยังไม่ถึงป้ายเลย ใกล้แล้วทุกคน ใกล้ถึงป้ายแล้วสูงสุดแดนสยามอยู่ตรงนี้ ท่าทางพอเราเดินเข้ามาทางหลังด้านป้ายนะคะ เข้ามาด้านในเนี่ย ตรงนี้จะเป็นกู่พระเจ้าอินทรวิชานนท์นะคะ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่เจ็ดแห่งราชวงศ์ทิพย์จักรค่ะ ซึ่งเป็นพระบิดาของเจ้าดารารัศมีนั่นเอง เจ้าดารารัศมีนะคะ ก็คือพระชายาของในหลวงรัชกาลที่ห้าค่ะจากกู่พระเจ้าอินทวิชยานนท์นะคะ ก็จะมีทางเดินไม้ค่ะ ทุกคนให้เรานะคะ ได้เดินศึกษาธรรมชาตินะคะ ในป่าบริเวณนี้ ถ้าเราเดินเข้ามาด้านในนะ ทุกคนจะเห็นต้นไม้ต้นใหญ่สวยงามมาก ถ้าใครนะคะ ชอบธรรมชาติ ชอบศึกษาเกี่ยวกับป่าดึกดำบรรพ์อะไรประมาณนี้นะคะ จะชอบจะหลงรักป่าที่นี่มากๆเลยค่ะ แล้วตรงจุดนี้ทุกคนเป็นไฮไลท์หมุดค่ะ หมุดหลักฐานนะคะ จุดสูงสุดของแดนสยามค่ะ จะอยู่ที่นี่อันนี้นะคะ เมื่อกี้เราเดินลงมาจากจุดสูงสุดตรงนู้นใช่ไหม เดินลงลงลงมานะคะ ถ้าใครจะไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกา จะอยู่ตรงนี้เนาะ ที่เป็นเส้นทาง อ๋อ เขาเรียกว่าอะไร ป่าดึกดำบรรพ์โอ้เหมือนในหนังเลยทุกคน ว่าป่าดึกดำบรรพ์แต่จะไม่ได้ลงไปนะคะ เวลามีน้อย ค่ะ เรามาถึงอีกที่นะคะ ที่เที่ยวบนดอยอินทนนท์นะคะ พระมหาธาตุนภพลภูมิสิริค่ะ ค่ะเป็นพระมหาธาตุนภเมธานีดลค่ะ พระมหาธาตุเมธานีดลนะคะ อยู่ฝั่งนี้ทุกคน แล้วก็พระมหาธาตุนภพลภูมิสิริอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ เราสามารถขึ้นไปเที่ยวชมนะคะ ด้านบนของพระมหาธาตุได้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมีบันไดเลื่อนเอ่อขึ้นนะ สำหรับขึ้น แต่ทางลงเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงสำหรับคนที่ขาไม่ดีเนาะ เพราะว่าจะต้องเดินลงบันไดมาค่ะ
ตรงนี้เป็นตลาดมงค่ะ เรามาแวะตลาดมงกัน
ตลาดมงนะคะ เป็นตลาดของชาวบ้านนะคะ ที่อยู่ในละแวกนี้เนาะ เขาก็จะนำสินค้านะคะ ในหมู่บ้านนะนำมาขายเนาะ ฤดูไหนมีสตรอเบอรี่นำสตรอเบอรี่มา มีอะโวคาโดก็เอามานะคะ พืชผักต่างๆ ในราคาย่อมเยา แล้วก็พวกของฝากนิดๆหน่อยๆค่ะ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ
ตอนนี้อยู่ตรงโครงการหลวงค่ะ โครงการหลวงดอยอินทนนท์เนาะ จริงๆอ่ะ ที่เนี่ยมีอะไรให้เราเที่ยวให้เราชมเยอะมากเลยนะ ระหว่างทางดอยอินทนนท์เนาะ ต้องแบบว่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิดนึง แต่สวยค่ะสวย
จุดนี้นะคะเป็นอีกจุดค่ะที่พัดอยากจะแนะนำให้เข้ามาเที่ยวชมกันนะคะ เพราะว่ามีการจัดสวนดอกไม้เมืองหนาวที่สวยงามมาก แล้วก็สามารถถ่ายรูปนะคะได้หลากหลายมุมเลยแหละ
ตรงนี้เป็นในสวนนะคะ ตรง ตรงในโครงการหลวง ไม่มีคนเลย แล้วคือ บรรยากาศดีมาก สวยมากค่ะ อากาศก็ดี ดอกไม้สวย ทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณร้านอาหารนะคะ
จุดนี้นะคะพัดจะบอกว่าไม่อยากให้พลาดเลยอ่ะ เป็นร้านอาหารนะคะ ในโครงการหลวงดอยอินทนนท์ เพราะว่าที่นี่นะคะมีเมนูอาหารที่อร่อย อร่อยมากทุกคน อร่อยจริงๆ โดยเฉพาะเมนูที่เป็นเอ่อทำมาจากปลาเทราต์นะคะ เป็นปลาที่เลี้ยงที่โครงการหลวงนะคะ แล้วเขาบอกว่าเนื้อนิ่มอร่อยหวานมาก แล้วพัดพิสูจน์แล้วอร่อยจริง อันนี้นะคะเป็นน้ำปั่นค่ะ เขาเรียกว่าเมนูอินทนนท์ปั่น เป็นผักแคลนะคะ ผสมกับน้ำผลไม้เปรี้ยวๆอะไรสักอย่างค่ะของดอยอินทนนท์ จะบอกว่าดีดีมาก ดับความเพลียอะไรได้หมดเลยค่ะ
อันนี้นะคะ ค่าอาหารของเราเนาะในมื้อนี้ เดี๋ยวดู Pataunty กัน
เฮ้ยเดี๋ยวใส่แมสก่อน
พีชปั่นเจ็ดสิบนะคะ อินทนนท์ปั่นเจ็ดสิบค่ะ Pataunty ทอดกระเทียมสามร้อยห้าสิบกะหล่ำปีแปดสิบแกงเลียงร้อยห้าสิบพิซซ่าปูนิ่มสองร้อยแปดห้า ก็โอเค อร่อย ตอนนี้ถึงที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ น่าจะช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงได้มั้งตอนนี้เที่ยงประมาณนี้นะคะ เรามาถึงแล้วที่นี่เลย ใหญ่มาก
น้ำตกวชิรธารนะคะ เป็นอีกน้ำตกขนาดใหญ่นะคะ ของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีความสูงมากถึง เจ็ดสิบ เมตรเลยทุกคน
เราเข้ามาที่เก๊าไม้ล้านนานะคะ ที่นี่จะเป็น พ่อเลี้ยงบิสโตร อ๋อแล้วก็คาเฟ่โรงบ่ม เราสามารถเข้าไป
สำหรับจุดสุดท้ายนะคะ ก็คือเก๊าไม้ล้านนาค่ะ เป็นคาเฟ่นะคะ ที่อยู่ระหว่างทางกลับเข้าเมืองเนาะ ก็จะอยู่แถวๆสัน Pataunty ค่ะ ที่นี่นะคะ อดีตเคยเป็นโรงบ่มยาสูบนะคะ แล้วภายหลังเนี่ยก็มาปรับเปลี่ยนนะคะ ให้เป็นรีสอร์ทที่พัก ร้านอาหาร คาเฟ่ค่ะ จุดเด่นก็จะเป็นอาคารแบบนี้นะคะ ตึกอิฐเก่าๆ สวยมากเลย ถ่ายรูปออกมานะคะ สวยมากจริงๆ แล้วก็จะเป็นในส่วนของคาเฟ่ด้านในนะคะ บรรยากาศก็จะเขียวๆ ร่มรื่นเลยค่ะ
กลับมาจากดอยอินทนนท์ค่ะทุกคน แล้วเราก็มาเจอกับนี่ นี่ คือเมื่อเช้ามันมีแมลงดำๆค่ะ ที่ป่าในดอยอินทนนท์เราก็ไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะ แต่ เราเราคิดว่าน่าจะเป็นคุ้นหรือเปล่า ตัวสีดำๆ นี่ก็ถ้าใครไปก็ระมัดระวังนะคะ
ขอแถมท้ายนะคะ ในคลิปนี้กับร้านอาหารในเมืองค่ะ ชื่อว่าร้านชอสเต็ก เพื่อนที่เชียงใหม่แนะนำมานะคะว่าถ้าชอบชาบู เธอต้องมากินร้านนี้นะ เพราะว่าน้ำซุปเขาเนี่ยเข้มข้นมาก แล้วก็อร่อยมากนะคะ หอม หืม กินฟินมากเลยค่ะ อากาศหนาวๆเนาะ แล้วก็เมนูกับแกล้มเขาค่ะ พัดชอบมาก เป็นทะเลเจ็ตนะคะ ก็จะเป็นอาหารทะเลชุบแป้งทอดราดด้วยซอสหวานๆนะคะ ที่อยู่ข้างๆกันเป็นไก่ผัดมะม่วงหิมพานต์ อันนี้ก็เด็ดดีชอบมากเหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การไปเที่ยวดอยอินทนนท์หนึ่งวันของพัดก็จบลงแล้วค่ะ อยากให้ช่วยติดตามนะคะ ไปชมในคลิปหน้าด้วยค่ะทุกคน ซึ่งในคลิปหน้านี้นะคะ พัดจะพาไปทางฝั่งแม่ริมบ้าง ก็แม่ริมนะคะยังจะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะที่น่าสนใจอีกหลายแห่งเลยค่ะ ไว้ไปติดตามกันในคลิปหน้าค่ะ